สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองตลาดน่าจะแกว่ง sideway อิงทางขึ้นได้อยู่นะคะ เราให้กรอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดนะคะ ประเด็นบวกที่เรามองวันนี้เนี่ยคงมาจากภายในประเทศเป็นหลักนะคะ เรามองว่าวันนี้ก็เป็นวันดีเดย์ที่ทุกคนรอคอยนะคะ เรื่องของการฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะคะ ซึ่งความคืบหน้าณตอนนี้เนี่ยทางองค์การเภสัชก็บอกว่าได้ได้ส่งไอตัววัคซีน แอสตราเซเนกา ออกไป สามหมื่นห้าพัน ขวดนะคะ ไปตามโรงพยาบาลแล้วก็สถานพยาบาลต่างๆนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งนะคะ ซึ่งถ้า สามหมื่นห้าพัน ขวดเนี่ยก็ขวดหนึ่งฉีดได้ สิบ โดสนะคะ ก็น่าจะต้องได้ สามแสนห้าหมื่น โดสนะคะ ที่เป็นวัคซีนที่รอการฉีดอยู่ณตอนนี้นะคะ อันนี้คงต้องจับตาดูความคืบหน้าแล้วก็ความต่อเนื่องนะคะ ของการได้มาของวัคซีนแล้วก็การกระจายวัคซีนออกไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่เราให้น้ำหนักมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีความแปรผันโดยตรงกับเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจเปิดประเทศของเราที่จะมีตามมานะคะ แล้วก็ในส่วนของ Herd Immunity ที่ทาง Bloomberg เอ่อเขาได้มีการทำการวิเคราะห์เอาไว้นะคะ ระดับการฉีดวัคซีนของเราณปัจจุบันที่ยังไม่นับรวมวัน Kick Off เจ็ด มิถุนายนนี้เนี่ยได้ตกประมาณ เก้าหมื่น กว่าโดสต่อวันนะคะ ซึ่งถ้าเป็น เก้าหมื่น กว่าโดสต่อวันเนี่ยฉีดแบบนี้เนี่ยกว่าจะได้ Herd Immunity ต้องใช้ สามถึงสี่ ปีนะคะ ขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราได้วัคซีนเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การฉีดของเรามีมากขึ้นตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวระยะเวลาการเกิด Herd Immunity เนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็คงต้องดูว่าตามเป้าหมายของเราที่จะฉีด หก ล้านโดส เอ่อในเดือนนี้เนี่ยน่าจะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีเดย์นะคะ ที่เราต้องจับตาดูเราก็มองว่าเป็น sentiment ในเชิงบวกอยู่นะคะ ประกอบกับเรามีข่าวจากเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ ซึ่งภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปมากที่สุดในประเทศอยู่แล้วนะคะ ณ ตอนนี้เพราะว่าจะถูกเอ่อนำมาใช้นะคะ เป็นแซนด์บ็อกซ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็เริ่มเอ่อ เปิดเผยในเรื่องของแผนการที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเอ่อท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็น่าจะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ที่จะ เอ่อให้โอกาสสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ต้องครบตามโดสนะคะ นานกว่า สิบสี่ วันนะคะ ให้สามารถเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้โดยไม่ต้องกักตัวนะคะแล้วก็ให้เที่ยวอยู่ภายในภูเก็ตเป็นเวลา สิบสี่ วันก่อนที่จะ move ไปที่จังหวัดอื่นๆได้นะคะ จะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ซึ่งสายการบินต่างๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการ มีแผนในการตอบรับโครงการดังกล่าวแล้วบ้างเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นกาตาร์แอร์ไลน์นะคะจะเปิดสี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมให้บินตรงมาที่ภูเก็ตนะคะอิมิเรตนะคะเช่นเดียวกันประกาศแผนสี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะเริ่มสองกรกฎาคมนะคะที่จะเข้ามาก็เป็นการสอดคล้องกันนะคะ เรื่องของแผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็การตอบรับของ นักท่องเที่ยวที่จะเริ่มทยอยเข้ามานะคะก็เริ่มเห็นภาพของความคึกคักในกลุ่มการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในส่วนของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นที่คาดหวังอย่างยิ่งว่าถ้าเราฉีดวัคซีนได้ ตรงตามแผนนะคะเป็นไปได้แบบนี้เรื่อยๆในช่วงปลายปีน่าจะมีความคึกคักของภาคการท่องเที่ยวได้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกถ้าเกิดขึ้นนะคะจากภายในประเทศนะคะแต่ว่า upside ณวันแรกแบบนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะค่อนข้างจำกัดเพราะว่ายังต้องรอดูว่าทำได้ตามแผนที่คาดหวังไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็ มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคในระหว่างทางที่จะต้องทำการแก้ไขไปนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรที่เข้ามาจำกัด upside ก็มาจากภายนอกประเทศนะคะก็คงต้องจับตาดูเรื่องของ ความกังวลใจของนักลงทุนที่อาจจะมีต่อการคุมเข้มนโยบายทางด้านการเงินนะคะของนานาประเทศนะคะที่ต้องยอมรับว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยฟื้นตัวได้ก่อนเราอย่างชัดเจนนะคะในรอบนี้จากประสิทธิภาพประสิทธิผลของการฉีดวัคซีนที่เร่งได้มากกว่าทางฝั่งเอเชียนะคะก็ทางฝั่งยุโรปสหรัฐเนี่ยเปิดเมืองไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเร่งตัวขึ้นความร้อนแรงทางด้านเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันเริ่มที่จะส่งผลว่าธนาคารกลางต่างๆเริ่มมีการพิจารณาในเรื่องของการ ถอนตัว มาตรการการอินเจกเงินเข้าไปในระบบ คิว โอ คิว อี ทางอังกฤษเริ่มทำไปแล้วแล้วก็เริ่มมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะหรือเราจะเริ่ม เรื่องของการปรับการคุมเข้มนโยบายมากขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นความกังวลของตลาดที่อาจจะเข้ามาเป็นระยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะล่าสุดเนี่ยทางนางเจเน็ตเยเลนนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังนะคะแล้วก็เป็นอดีตผู้ว่าการเฟดนะคะของสหรัฐเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับทางบลูมเบิร์กนะคะบอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากกว่านะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณออกมานะคะในในทางที่ว่าการคุมเข้มนโยบายน่าจะเกิดขึ้นได้ในเร็วๆนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำให้ ตลาดเนี่ยอาจจะมีความกังวลตรงนี้กลับเข้ามาเป็นระยะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่จะก่อนการประชุมเฟดในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนในช่วงกลางเดือนนี้นะคะก็น่าจะต้องจับตาดู ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ทยอยประกาศออกมาเป็นรายสัปดาห์เนี่ยอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตลาดน่าจะมีความอ่อนไหวต่อตัวเลขต่างๆที่ประกาศออกมาที่ดีกว่าคาดนะคะอย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจับตาอยู่สองตัวเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีนะคะก็คือวันที่สิบมิถุนายนทั้งสองตัวเลยก็คือตัวเลข ซี พี ไอ Core ซี พี ไอ แล้วก็ตัว Initial Jobless Claim นะคะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่อิงทางด้านเงินเฟ้อนะคะว่าเงินเฟ้อเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสหรัฐอเมริกาณตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของ ภาคแรงงานส่วนหนึ่งด้วยจาก Initial Jobless Claim ที่เราติดตามกันทุกวันพฤหัสนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นสองตัวที่น่าจับตาสำหรับเป็นตัวเลขเศรษฐกิจในในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อสะท้อนภาพเรื่องของการคุมเข้มนโยบายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าคาดนะคะตัวนี้น่าจะเป็นตัวเข้ามาจำกัดกรอบการปรับขึ้น ของการลงทุนอยู่ในรอบสัปดาห์เช่นเดียวกับวันนี้นะคะเราก็ให้กรอบ upside แค่หนึ่งหกสองห้านะคะส่วนตัวหุ้นนะคะวันนี้ selective play นะคะเป็นหลักเรายังอิงธีมเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ปัจจัยเฉพาะตัวนะคะวันนี้เราเลือกมาสองตัวก็คือ ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ อี พี จี นะคะอยู่ในฟิลลิปจัดให้ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวทางคุณดนัยอาจจะมาให้รายละเอียดแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยเราเลือก ไอ อาร์ พี ซี ด้วยเรื่องของ spread ปิโตรเคมีที่ดีนะคะจากเรื่องของ supply ที่ตึงตัวนะคะในขณะที่ฝั่ง demand เนี่ยดีขึ้นหลังจากการกระจายการฉีดวัคซีนของต่างประเทศค่อนข้างดีแล้วก็มีอีเวนต์เฉพาะนะคะสำหรับตัว ไอ อาร์ พี ซี ก็คือการ อิงว่าอาจจะ เข้าไปคำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ นะคะซึ่งก็โดยปกติจะประกาศประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็เป็นที่คาดหมายว่า ไอ อาร์ พี ซี จะเป็นหนึ่งในหุ้นที่จะถูกนำเข้าไปคำนวณนะคะก็มีอีเวนต์เฉพาะเข้ามาสนับสนุนด้วยส่วน อี พี จี นะคะแน่นอนที่สุดอิงไปกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและอุตสาหกรรมยานยนต์รายละเอียดอย่างไรฟังคุณดนัยกันได้ในรายการฟิลลิปจัดให้ในช่วง เก้าโมงสิบห้า วันนี้นะคะส่วนตัว Technical Pick นะคะวันนี้หุ้นสามตัวทางด้านเทคนิคที่แนะนำเก็งกำไรจะมี มิ้นท์ นะคะ เอส ซี จี พี แล้วก็ตัว วี เอ็น จี ค่ะ
ครับสำหรับหุ้นรายตัวนะครับ เอ่อก็ตัวแรกก็เป็นตัว ที ที เอ นะครับก็ต้องถือว่า ธุรกิจเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับทั้งเดินเรือแล้วก็ตัว Mermaid นะครับโดยตัวเดินเรือเนี่ยเราก็ดูจากดัชนี บี เอส ไอ นะฮะซึ่งเป็นขนาดเรือของ ที ที เอ ที่ใช้ในการอ้างอิงนะครับก็จะเป็นเรือขนาดบรรทุกเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ตันนะครับ อันนี้ยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากในไตรมาสหนึ่งนะครับโดยในช่วงของหนึ่งเมษายนถึงสามมิถุนายนนะครับดัชนีตัว บี เอส ไอ เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ไตรมาสหนึ่งนะฮะแล้วก็ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสองปีก่อนนะครับทั้งจากในเรื่องของฤดูกาลแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับหลังจากประเทศขนาดใหญ่เนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นจากตัวโควิด สิบเก้า นะฮะทั้งสหรัฐจีนแล้วก็ยุโรปนะครับอีกทั้งก็ยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับก็จะเป็นตัวเร่งต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้ตัว ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการปรับประมาณการ จี ดี พี โลกขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับตัวคาสันนะครับซึ่งเป็น ผู้วิเคราะห์ในเรื่องของธุรกิจเดินเรือนะครับก็คาดการปริมาณการขนส่งนะครับ ในลักษณะของตันไมล์หรือตามระยะทางเนี่ยในปี หกสี่ กับปี หกห้า เนี่ยจะมีการเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ supply ของเรือใหม่ที่จะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ผู้บริหารเนี่ยมีมุมมองบวกต่อธุรกิจเดินเรือนะครับว่าจะยังดีในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับแล้วก็หากดูลักษณะของ seasonal ของธุรกิจแล้วนะครับหากไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยในไตรมาสหนึ่งก็จะเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของปีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง คิว สี่ นะครับก็เลยทำให้ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็เลยยังดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับอีกทั้งในเรื่องของเรือเช่าที่ขาดทุนในไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมีการบันทึกขาดทุนนะครับเข้ามาในไตรมาสหนึ่งนะตามนโยบายบัญชีนะฮะในเรื่องของหลักการระมัดระวังนะครับประกอบกับต้นทุนคาดว่าจะไม่ปรับตัวขึ้นมากนะครับเพราะในไตรมาสหนึ่งมีการรับเรือเข้ามาหนึ่งลำนะฮะทำให้ต้องมีการจัดซื้ออะไหล่สำรองไว้นะครับก็เลยทำให้ในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ต้นทุนในการเดินเรือปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งจากตัว บี ดี ไอ ที่ปรับตัวขึ้นนะครับก็เลยทำให้มองว่าในไตรมาสสองเนี่ยเดินเรือนะครับน่าจะโดดเด่นดีกว่าในไตรมาสหนึ่งอีกนะครับสำหรับในตัว Mermaid นะครับถ้ามาดูณสิ้นปี หกสาม นะครับ Mermaid เนี่ยมี backlog นะครับที่ แจ้งไว้เนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเหรียญนะครับแต่หลังจากที่ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยรับรู้รายได้ไปแล้วห้าร้อยหกสิบหกล้านบาทหรือราวเกือบเกือบสิบเก้าล้านเหรียญนะครับปรากฏว่าตัว Mermaid เองเนี่ยสามารถหา backlog เข้ามาเติมได้นะฮะทำให้ในสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย ตัว backlog เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเหรียญนะฮะซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเนื่องจากได้งานตัว วางเคเบิลใต้ทะเลเข้ามานะฮะหลังจากไม่มีงานนี้มาหลายปีนะครับโดยดูได้จากตัว backlog นะฮะซึ่งแบ่งเป็นงานวางเคเบิลใต้ทะเลเนี่ยถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นงานใหม่นะฮะแล้วก็อีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นวิศวกรรมใต้ทะเลนะครับซึ่งจะรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาสสองถึงไตรมาสสี่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเหรียญนะครับหรือราว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ในปีนี้เนี่ย Mermaid นะครับรายได้จะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญจากปีที่แล้วที่มีรายได้สักประมาณ สองพันหกร้อย นะครับเราคาดว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่พันสองร้อย นะครับหรือโตถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่เรามองว่าตัว Mermaid เนี่ยน่าจะพลิกกลับมามีกำไรได้ในขณะที่ Mermaid เองก็ยังคงหางานเพิ่มอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเติม backlog เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับส่วนในเรื่องของ backlog ที่เหลือนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะรับรู้ในปี หกห้า นะฮะซึ่งก็ทำให้ภาพในปี หกห้า ก็ยังดูดีอยู่นะครับสองธุรกิจหลักนะฮะที่ฟื้นตัวอย่างโดดเด่นนะฮะเขาคาดว่าน่าจะทำกำไรให้กำไรในไตรมาสสองเนี่ยเติบโตได้โดดเด่น ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็ครึ่งปีหลังคาดว่าจะดีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยธุรกิจเดินเรือเนี่ยฤดูกาลก็จะดีกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้วนะฮะ Mermaid ก็จะรับรู้ backlog ในครึ่งปีหลังนะฮะซึ่งจะมากกว่าในครึ่งปีแรกในขณะที่ปุ๋ยนะฮะ พี เอ็ม ที เอ เนี่ย แม้จะมีการเร่งขายในเวียดนามนะครับซึ่งมียอดขายดีขึ้นแต่เนื่องจาก การส่งออกเนี่ยได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ค่าระวางที่สูงขึ้นนะครับก็คงไม่สามารถชดเชยได้นะน่าจะเห็นปริมาณการขายที่ลดลงนะครับแต่เนื่องจากไม่ได้มีนัยยะมากนักนะฮะธุรกิจพิซซ่าไม่ขาดทุนนะครับแต่ก็กำไรไม่ได้มีนัยยะสำคัญแล้วก็ธุรกิจของตัว เอ ไอ เอ็ม ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำประปาตัวนี้เนี่ยมี backlog เข้ามาถึงเจ็ดร้อยล้านบาทนะครับจากสิ้นปีที่ไม่มี backlog ตัวนี้เลยนะครับ ทางฝ่ายก็ได้มีการปรับรายได้ของ Mermaid ขึ้นตาม backlog นะครับแล้วก็การรับรู้งานที่มากขึ้นนะฮะจากสิ้นปีก่อนแล้วก็เดินเรือก็ปรับค่าระวางขึ้นนะครับมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เหรียญต่อวันนะฮะจึงปรับตัวรายได้ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทนะฮะโดยประมาณแล้วก็กำไรปรับขึ้นมาเป็น พันกับห้าสิบ ล้านบาทนะครับซึ่งก็ดีกว่าปีก่อนที่ขาดทุนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับเรามีการปรับ การอิง Price per book ขึ้นนะฮะจาก หนึ่งจุดสี่เจ็ด เท่ามาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เอ่อ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่านะฮะอันนี้ก็จากการปรับนะครับ การเพิ่มของตัว Standard Deviation จากเดิมที่ให้ บวก สองเปอร์เซ็นต์ มาบวก สอง เท่ามาเป็น สาม เท่านะครับตามแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับของธุรกิจเดินเรือแล้วก็ Mermaid นะฮะราคาพื้นฐานเนี่ยปรับเป็น สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นตัว ซี อาร์ ซี ตัว Central Retail เรามองว่ากำไรไตรมาสสองเนี่ยจะดีขึ้นถ้าเทียบ year on year เนื่องจากเป็น low base effect ใน ไตรมาสสองปีที่แล้วซึ่งมีการล็อกดาวน์ไป สี่สิบห้า วันตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภานะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือในปีนี้มีการรวมรวมงบของ ซี โอ แอล เข้ามาเต็มไตรมาสก็น่าจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนได้ทางด้านสถานการณ์ระบาดโควิดในไทยเนี่ยแม้ยังกระทบต่อการจับจ่ายแต่ถ้าดูใน ห้างอิตาลีเนี่ยพบว่าได้กลับมาดำเนินงานปกติแล้วหลังจากที่ประเทศอิตาลีเนี่ยมีประชาชนฉีดโควิดไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของเวียดนามแม้เกิดการระบาดอีกแต่ว่าการล็อกดาวน์ของเขาเนี่ยเป็นในลักษณะเปิดเปิดปิดปิด เอ่อเป็นช่วงสั้นทำให้ผลกระทบไม่รุนแรงเท่าก็ทำให้กำไรไตรมาสสองของเอ่อ ซี อาร์ ซี เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นได้ year on year ทางฝ่ายมองการเร่งฉีด วัคซีนในหลายประเทศเนี่ยจะช่วยลดจำนวนผู้ติดโควิด สิบเก้า ลงได้แล้วก็ทำให้ธุรกิจกลับมาดำเนินการได้อย่างปกติอีกครั้งโดยสำหรับในประเทศไทยเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีวัคซีนเข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งหากฉีดได้ตามแผนก็จะเป็นบวกต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและการจับจ่ายใช้สอยโดยที่ ซี อาร์ ซี ในฐานะเป็นผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่มีห้างแล้วก็มีสินค้าหลากหลายเนี่ยมองว่าจะได้รับประโยชน์จากลูกค้าที่กลับมา แล้วก็ในแง่ ส่วนลดพื้นที่เช่าก็คาดว่าจะดีขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็ในช่วงต่อไปหากมีการเปิดเมืองรับต่างชาติเข้ามา ซี อาร์ ซี นี่ก็จะได้รับประโยชน์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ทยอยกลับมา ซึ่งถ้ามองดูรายได้จากไทยเองเนี่ยคิดไปประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ช่วงก่อน pre-covid level นะคะ สำหรับตัว ซี อาร์ ซี เอ่อเรามีการปรับราคาพื้นฐานลงจาก สี่สิบเอ็ดจุดห้า จาก ผลประกอบการไตรมาสแรกที่ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ราคาพื้นฐานมาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ก็ยังแนะนำทยอยซื้ออยู่นะคะ ราคายังมี upside อยู่ค่ะ
ค่ะ เอ่อ มาดูในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ เอ่อ ราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่าน เอ่อ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นการ rebound กลับขึ้นมานะคะ เอ่อ โดยขึ้นมา เอ่อ ทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในช่วงเช้านี้ก็ยังสามารถยืนได้ต่อเนื่องเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็เห็นการปรับตัวร่วงลงไปค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าลงของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เอ่อ เทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกนะคะ โดยดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ ก็อ่อนค่าลงมาที่ระดับ เก้าสิบจุดหนึ่งสาม นะคะ ตรงนี้ก็กลับมาเป็นบวกกับราคาทองคำนะคะ การอ่อนค่าลงของดอลลาร์สหรัฐนะคะ เรามองว่าก็เป็นการตอบรับในเรื่องของการที่นักลงทุนอาจจะคลายความกังวลลงใน สั้นนะคะ ต่อเอ่อ ประเด็นในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยจะ มีโอกาสที่จะคุมเข้มนโยบายทางการเงินมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ โดย ตัวเลขเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะ โดยที่ตลาดก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะ แม้ว่าถ้าไปดูในส่วนของอัตราการว่างงานนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะ ก็ปรับลดลงสู่ระดับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่านักลงทุนเนี่ยจะตอบรับในเชิงที่ว่า ตัวเลขภาคแรงงานตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เฟดเนี่ยไม่ได้เร่งปรับเปลี่ยนนโยบายในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการทำ คิว อี tapering นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัว บอนด์ยิลด์สหรัฐนะคะอายุ สิบ ปีที่ปรับตัวลดลงมาด้วยนะคะ โดยลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้าใกล้ระดับ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของ ห้า year break even inflation นะคะซึ่งเราเคยนำเสนอไปหลายรอบเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเห็นการปรับตัวลดลงมานะคะในเรื่องของตัวเลขคาดการณ์ เงินเฟ้อนะคะของสหรัฐนะคะ ก็สะท้อนภาพความกังวลในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการเร่งตัวของเงินเฟ้อที่ลดลงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินของ เฟดเองหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะก็ยังเป็นประเด็นที่มองว่าน่าจะยังเข้ามารบกวนภาพรวมการลงทุนในตัวตลาดทองคำได้เป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของคอมเมนต์ล่าสุดของตัวรัฐมนตรีคลังสหรัฐหรือว่านางเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะหนุนให้ เฟดเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะรายงานออกมานะคะในสัปดาห์นี้ของสหรัฐอย่างตัวเลขตัว ซี พี ไอ หรือว่า Core ซี พี ไอ ที่จะออกมาวันพฤหัสนะคะ ก็อาจจะเป็นที่จับตาดูนะคะเพราะว่านักลงทุนก็ ยังคงรอดูสัญญาณที่จะออกมานะคะที่จะบ่งชี้ในเรื่องของทิศทางว่าเฟดจะทำอะไรต่อไปนะคะสำหรับ ตัวการประชุม อี ซี บี ก็เป็นอีก การประชุมหนึ่งนะคะของธนาคารกลางยุโรปที่นักลงทุนก็รอดูสัญญาณเช่นเดียวกันนะคะเพื่อ จะบ่งชี้แนวโน้มในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางใหญ่ซึ่งเฟดเองก็จะมีการประชุมในสัปดาห์หน้านะคะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้มองว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นมามีโอกาสที่จะติดแนวต้านได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ายังมีหลายประเด็นที่นักลงทุนรอดูอยู่นอกจากนี้เองเนี่ย ในส่วนของตัวนักเก็งกำไรในตลาดฟิวเจอร์นะคะ COMEX Gold ของสหรัฐเองเนี่ยก็มีการกลับมาปรับลดสถานะสุทธิในฝั่ง long นะคะ ลงประมาณเก้าร้อยสัญญานะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าด้วยปัจจัยบวกแล้วก็ลบเองที่เข้ามานะคะก็ทำให้ตัวราคาทองคำ spot เองเนี่ยหลังจาก rebound กลับขึ้นมาอาจจะยังไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ ลักษณะการเคลื่อนไหวน่าจะเป็นขึ้นลงอยู่ในกรอบ sideway นะคะเลยมองกรอบการเคลื่อนไหววันนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ในส่วนของ Gold Online Future จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ย เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณสองเหรียญนะคะแล้วก็คืนนี้เองเนี่ยไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอะไรในฝั่งสหรัฐที่จะประกาศออกมานะคะเราเลยมองว่า ราคาทองคำเนี่ยน่าจะ trading อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ระหว่างวันวันนี้เนี่ยก็มองกรอบที่ให้ไว้เนี่ยจึงแนะนำกลยุทธ์การลงทุนให้ trading ขึ้นขายลงซื้อ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง นะคะในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ